ครับคุณหมอครับสถานการณ์สายด่วน หนึ่งสามสามศูนย์ เอาวันนี้เลยแล้วกันนะครับ ณ ปัจจุบันนี้เนี่ยสถานการณ์เป็นยังไงบ้างครับ หลังจากที่ก่อนหน้านี้ดูแล้วค่อนข้างมีปัญหาว่ามันไปเป็นคอขวดแล้วมันไม่ทันรับไม่พออะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็ต้องเรียนว่าสถานการณ์หนึ่งสายด่วนเนี่ยดีขึ้นเล็กน้อย
ครับ
ดีขึ้นเล็กน้อยแปลว่าอะไรแปลว่าตอนนี้สายเมื่อวานเข้ามาประมาณ ห้าหมื่นสามพัน สาย
โอ้
ครับ ห้าหมื่นสามพัน สายซึ่งเป็นมาประมาณสองสัปดาห์แล้วนะครับ
ครับ
อ่าสองสัปดาห์เนี่ยเราเราคิดซะว่าคนโทรเข้ามา ห้าหมื่น กว่าสายเนี่ยต้องการพบเจ้าหน้าที่ประมาณ สามหมื่น กว่าสายต้องการคุยกับเจ้าหน้าที่ สามหมื่น กว่าสายนี่ผมให้คิดเลขง่ายๆอย่างเงี้ยเจ้าหน้าที่หนึ่งคนเนี่ยสมมติเรารับโทรศัพท์เนี่ยชั่วโมงหนึ่งเราอย่างดีที่สุดก็รับได้ห้าคน
ครับ
เราโทรคุยประมาณสิบนาทีนะห้าคน
มันต้องมีรายละเอียดต่างๆด้วย
วัน อ่าใช่มันต้องคุยกันประมาณเราทำงานวันหนึ่งแปดชั่วโมงเนี่ยน้องคนหนึ่งแต่แปดชั่วโมงก็ได้สี่สิบสายต่อวัน
ครับ
เราลองเอาสี่สิบไปหารด้วย สามหมื่น เนี่ยออกมาเกือบพันหนึ่งต้องมีคนรับโทรศัพท์เนี่ยเกือบพันคนแต่วันนี้เรามีคนรับโทรศัพท์ประมาณหกร้อยกว่าคนดังนั้นยังไงมันก็ไม่พอมันต้องมีสายหลุดออกไป
อืม ครับ อื
เราก็ทำแก้ปัญหาโดยการเพิ่มคนรับโทรศัพท์เข้ามาวันนี้ก็มีทหารตำรวจมาช่วยกันรับแล้วก็มีอาสาสมัครเข้ามาแต่ว่าจำนวนที่เพิ่มขึ้นอย่างเงี้ยเราก็ยังแนะนำนะครับว่าถ้าสายเข้าไม่ได้เนี่ยเข้าทางไลน์น่าจะดีกว่าเพราะว่าเราเชื่อว่าสายขนาดนี้ด้วยความล้าของเจ้าหน้าที่เนี่ยไม่ไม่น่าจะรับได้แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะโทรวนเข้ามาเรื่อยๆเนื่องจากว่าเวลาเราผูกท่านเข้ากับระบบ
ม ครับ อืม ครับ
Home Isolation แล้วเนี่ยหน่วยบริการไม่กดรับไม่กดรับท่านก็คิดว่าอ้าวไหนบอกหกชั่วโมงจะรับแต่หกชั่วโมงไม่รับก็ต้องโทรกลับมาหนึ่งสามสามศูนย์ถูกไหมครับก็เลยทำให้
อืม
สายที่เราคิดว่าวันหนึ่งห้า ห้าหมื่นกว่ารายเนี่ยยังคิดว่าสถานการณ์ยังไม่ดีขึ้นเราเช็คดู abandon ซึ่งปกติเวลารับสายเราจะดู abandon ก็คือสายหลุดเนี่ยตอนนี้ประมาณยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
แต่โชคดีกว่าสัปดาห์ที่แล้วสัปดาห์ที่แล้ว
อืม
หกสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าสัปดาห์ที่แล้วมีสูงถึง เจ็ดหมื่น กว่ารายต่อวันก็มีก็ต้องเรียนว่าสถานการณ์ขณะนี้ดีขึ้นเล็กน้อยแต่เรายังไม่อยากจะบอกว่าดีจนกระทั่งทุกสายเรารับได้หมดก็ยังมีสายหลุดอยู่ครับ
ครับ อืม ครับครับเมื่อกี้คุณหมอพูดถึงช่องทางทางไลน์ของสปสช at NHSO ชาวบ้านก็สงสัยเหมือนกันคุณหมอว่าถ้าสมมติโทรไปแล้วมันหลุดหรือไม่มีคนรับไม่มีการติดต่อกลับเนี่ยทางไลน์นี่ใช้งานได้จริงรวดเร็วมีคนพอที่จะมาตอบไลน์ใช่ไหมฮะ
ครับ ก็มีคนตอบไลน์ประมาณหนึ่งร้อยคน
อืม
ถามว่าจะเร็วไหมมันก็วันหนึ่งเนี่ยไลน์เข้ามาประมาณหมื่นกว่าไลน์
ครับ
ก็ต้องถามว่ามันก็ไลน์มันก็ดีกว่าหนึ่งคือมันบันทึกเป็นเทคเข้าไว้เดี๋ยวเราก็คงต้องมาไล่ไล่ตอบดีกว่ามันหลุดไปปุ๊บเราไม่รู้เดี๋ยวต้องวิ่งไล่โทรกลับไปใหม่
อา อ๋อ
ก็ถามว่าดีดีกว่ากันเยอะไหมมันก็ยังดีกว่าการไม่มีอะไรเลยดีกว่าไม่มีทางเลือกแล้วก็เราก็ต้องวิ่งไล่เก็บนะครับจริงๆปัญหาตอนนี้มันอยู่ตรงที่หน่วยบริการเนี่ยท่านไม่กดรับคือถ้าท่านไม่กดรับเนี่ยคนก็จะวนโทรกันอยู่ตรงนี้นะครับอย่างเช่นวันนี้เราดูวันนี้ถามว่าในเฉพาะในกรุงเทพมีคนไม่กดรับเท่าไหร่ประมาณ
ครับ อืมๆ
เจ็ดพัน รายที่ยังไม่ถูกกดรับ
ครับ
ในหกชั่วโมงเพราะฉะนั้นในหกชั่วโมงถ้าไม่กดรับเนี่ยประชาชนก็ต้องโทรกลับมาหนึ่งสามสามศูนย์เพราะเขาไม่รู้จะโทรหน่วยบริการไหนก็ไม่ไม่รู้จะเพราะยังไม่ได้รับบริการ
เพราะเขาไม่ได้ อืม
เราก็เลยต้องจัดการโดยการที่หารือกับหน่วยบริการในระบบนะครับว่าจะทำยังไงให้ท่านรับได้เร็วขึ้น
อืม
แล้วก็ทำยังไงให้ให้ได้รับให้บริการมากขึ้นนะครับ
เอ๊ะ ครับ
ซึ่งตรงนี้ก็ต้องยอมรับว่าระบบตรงนี้ยังยังค่อนข้างจะมีปัญหาอยู่ครับ
อา ครับ ๆ นั่นหมายความว่าหน่วยบริการไม่ว่าจะเป็นสถานพยาบาลหรือโรงพยาบาลอะไรต่างๆเนี่ยเขาก็มีปัญหาเหมือนกันใช่ไหมครับว่ามันก็ไม่พอเหมือนกันกับจำนวนผู้ป่วยที่มันมหาศาลตอนนี้
ถูกถูกต้องครับเพราะถ้าทุกคนเข้า Home Isolation ถึงแม้เราจะบอกว่า Home Isolation เนี่ยไม่ไม่เป็นภาระเตียงเยอะ แต่มันเป็นภาระของหมอที่ต้องโทรศัพท์ไปหาคนไข้อย่างน้อยวันละครั้ง
อืม ครับ
สิบห้า วันตีตีซะว่ามีหมื่นคนต้องหาหมอเนี่ยมาโทรศัพท์หมื่นหมื่นครั้งนี่ก็ไม่ง่ายเหมือนกันมันก็เหมือนหา call center เหมือนกันดังนั้นทางกระทรวงสาธารณสุขก็เลยออก
อืม
มาตรการใหม่ที่เรียกว่าเจอแจกจบ ครับท่านที่ออกอย่างนี้ก็หมายความว่าเพราะว่าท่านรู้ว่าอาการเนี่ยมันไม่รุนแรง
ครับ
มันไม่รุนแรงมันเหมือนก็เป็นคล้ายๆไข้หวัด ไข้หวัดก็บอกว่ารักษาแบบผู้ป่วยนอกก็ได้ก็เลยบอกว่าให้มีรักษาแบบเจอแจกจบก็หมายว่าให้ยากลับไปแล้วก็แนะนำการกักตัวอยู่กับบ้านเจ็ดวัน
อืม
ก็เริ่มทำมาตั้งแต่วันที่หนึ่งแต่ว่าก็ต้องเรียนว่าหลายท่านก็อาจจะยังไม่สะดวกเพราะว่าเวลาเราแนะนำให้ไปหน่วยบริการเนี่ยแม้เราจะบอกว่าตรงนี้มีบริการแล้วท่านปลัดออกมาบอกว่ามีสิบสี่แห่งทั่วกรุงเทพให้เดินเข้าไปได้แต่เวลาเดินไปจริงๆบางทีมันก็ไม่ง่ายอย่างที่เราคิดเพราะว่าบางทีมันก็อาจจะ
ครับ
คิวเต็มบ้างหรือว่า
มีปัญหาหน้างาน
จำนวนคนไข้มันมันมันมากตรงนี้ก็เราพยายามจะจัดระบบใหม่ว่าจะเป็นไปได้ไหมที่จะขยายไปยังหน่วยอื่นอย่างเมื่อวานนี้เรามีประชุมคณะกรรมการหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเนี่ยท่านรัฐมนตรีก็สั่งการว่าไปลองดูซิว่าหน่วยอื่นจะให้บริการไหมเช่นร้านยาไปรับยาที่ร้านยาเลยได้ไหมเดี๋ยวเรากำลังคิดอยู่ไม่เกินสัปดาห์หน้าเราอาจจะออกตัวก็คือออกตัวออกใหม่มาว่า
อืม อืม ครับ
ไปรับยาแล้วก็จากร้านยาแล้วก็กักตัวเองได้ไหมอย่างน้อยก็ลดคือท่านต้องควรจะได้ยาก่อนนะครับ อันนี้ก็เริ่มเป็นปัญหาความวุ่นวายนิดหน่อยเนื่องจากจำนวนผู้ติดเชื้อต่อวันเนี่ยค่อนข้างจะสูงและก็พี่น้องประชาชนส่วนหนึ่งเมื่อรู้ว่าติดเชื้อเนี่ย
อือๆ
ยังอาจจะไม่รู้สึกว่าจะดูแลตัวเองได้ยังต้องการตัวบริการเข้าไปดูแลมากก็อาจจะต้องใช้เวลาให้ทำความเข้าใจอีกนิดนึงว่าถ้าเกิดเราให้ความมั่นใจกับพี่น้องประชาชนว่า หากท่านไม่ใช่กลุ่มเสี่ยงเนี่ย
ครับ
เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยท่านท่านท่านรักษาหายเองได้อยู่บ้านก็หายเองได้
อืม
แต่ว่าอาจจะมียามีอะไรเพิ่มเติมเข้าไปยกเว้นถ้าท่านเป็นคนกลุ่มเสี่ยงคืออายุมากกว่าหกสิบมีโรคประจำตัวเจ็ดโรคเป็นคนท้องเป็นคนอ้วนอย่างเงี้ย
ครับ
เราถือว่าท่านเป็นกลุ่มเสี่ยงเนี่ยเราควรจะเอาคนกลุ่มนี้เข้ามาในโรงพยาบาลแต่ท่านถ้าไม่ใช่กลุ่มนี้และได้วัคซีนอย่างน้อยสองเข็มเนี่ย
อืม
อ่าจริงๆอ่าส่วนใหญ่จะรักษาหายเองได้ให้ยาบรรเทาอาการบ้างให้ฟ้าทะลายโจรบ้างถ้ามีอาการมากหน่อยก็ให้ยาต้านไวรัสที่ชื่อฟาวิพิราเวียก็ใช้ได้ดังนั้นเดี๋ยวตรงนี้ก็ต้องปรับระบบตรงนี้ให้ให้รวดเร็วขึ้นครับ
ครับ อืม ครับ อืม ๆ คุณหมอครับ เท่าที่ผมได้นำเสนอข่าวในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย เคสหนึ่งที่มันเพิ่มมากขึ้นนะคุณหมอ คือกลุ่มเสี่ยงเนี่ย อันนี้เราเข้าใจ เพราะว่ามันมี มันมีกฎออกมาอยู่แล้ว แต่มันมีอีกกลุ่มหนึ่งคุณหมอ คือกลุ่มเด็กเล็กอย่างเงี้ยฮะ มันมีข่าวว่า เอ่อ คุณพ่อคุณแม่พาน้องที่ป่วย เริ่มเหม่อลอยไข้ขึ้นสูง ติดโควิดเนี่ย ปรากฏไม่มีโรงพยาบาลรับอย่างเงี้ยฮะคุณหมอ ตรงนี้เราจะมีวิธีการช่วยเหลือหรือแก้ปัญหาอะไรเพิ่มเติมไหมฮะ
จริงๆตรงนี้อาจจะต้องเป็นช่องทางพิเศษอย่างที่ผมเรียนนะฮะถ้าสีเขียวเราสามารถที่จะจัดการท่านลงตัวได้เนี่ยสายพวกนี้ที่เป็นเด็กเล็กที่อาจจะเป็นกลุ่มเสี่ยงหรืออะไรเนี่ยเราก็จะต้องทำเข้าระบบให้ได้
อืม
ต้องเรียนนะว่าหลายครั้งที่กลุ่มเด็กเล็กโทรเข้ามาเนี่ยเราต้องเรียกว่าใช้ระบบฉุกเฉินน่ะพาเข้าไปเพราะว่าบางทีเด็กเล็กคุณแม่บอกซึมลงหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ก็ก็เห็นด้วยดังนั้นช่องช่องทางพวกนี้จริงๆก็เป็นช่องทางที่เราก็อยากให้คนไข้กลุ่มนี้ได้เข้ารับบริการ
ครับ อืม
แต่ถ้าคนไข้สีเขียวยังอาจจะไม่เข้าใจและยังวิ่งหาโรงพยาบาลกันอยู่เนี่ยอันนี้ก็จะมีปัญหาเราเคยทำข้อมูลนะฮะในรอบสามวันเนี่ยบางคนโทรถึงห้าสิบครั้งก็มี
ครับ
ก็หมายว่าท่านโทรเข้ามาห้าสิบรอบมาถามถามอยู่ตลอดเวลามีประมาณ
อืม ครับ
หนึ่งพันสามร้อย คนที่โทรเกินห้า ห้ารอบต่อภายในสามวันเนี่ยก็คิดดูว่าห้าพัน
อืม
กว่าสายนี่ต้องมารับคนโทรซ้ำเนี่ยมันก็ทำให้ภาระของคนรับสายเราเยอะดังนั้นถ้าเราจัดการกลุ่มเขียวได้เราก็เชื่อว่ากลุ่มเด็กเล็กกลุ่มคนแก่คนอ้วนพวกนี้เราก็จะจัดการเอาเข้าระบบได้เพราะว่า
อืม
เท่าที่เราดูเนี่ยเตียงเหลืองเตียงแดงนี่ต้องเรียนว่ายังพอมีเก็บไว้อยู่
ครับ
ถ้าท่านเป็นเหลืองเป็นแดงเป็นเด็กที่มีอาการอย่างเงี้ยจริงๆเราพร้อมจะนำเข้า ในสายด่วนเราที่มีอยู่เพราะเราไม่ได้ติดต่อเฉพาะโรงพยาบาลรัฐนะเรามีโรงพยาบาลเอกชนที่ตอนแรกเรามีข่าวว่าจะยกเลิกโควิดอะไรจริงๆเนี่ยเหลืองแดงยังไงก็ยังรักษาทุกที่ได้เหมือนกันเหมือนเดิมดังนั้น
อืม ครับ อืม ๆ
ถ้าเป็นเตียงเหลืองเตียงแดงเนี่ยแม้กระทั่งเอกชนนอกระบบเราก็เตรียมเตียงไว้ให้มีการประสานกันนอกรอบไว้
ครับ
เพียงแต่ว่าถ้าเขาโทรไม่ถึงเราเนี่ยอันนี้เป็นปัญหาละ
อืม
คือเด็กเล็กโทรไม่ติดอย่างเงี้ยมันก็ไม่รู้จะทำยังไงแต่ถ้าโทรติดอันนี้ไม่มีปัญหาก็เลยตอนหลังเนี่ย
อา
เราเข้าใจว่าต้องยอมรับนะจิตอาสาทำงานดีกว่าเราเวลาเขาหาคนกลุ่มนี้ เราก็ให้เบอร์พิเศษเป็นเบอร์ไลน์บ้างเบอร์เจ้าหน้าที่พิเศษบ้างถ้าจิตอาสาไปเจอหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม
ช่วยแจ้งเราด้วยเราจะได้ช่วยกันนำเข้าระบบเพราะบางทีสายหนึ่งสามสามศูนย์เราเต็ม คือจิตอาสาไม่ควรแนะนำคุณแม่โทรหนึ่งสามสามศูนย์เพราะบางทีโทรก็ไม่ติด
ครับ
อย่างเงี้ยถ้าท่านโทรมาเราเจอตรงนี้แล้วจะทำยังไงจะเข้าตรงไหนทางหนึ่งสามสามศูนย์มีโรงพยาบาลไหนที่รับได้เลยไหมเราก็จะได้ประสานงั้นถ้าช่วยออกข่าวด้วยแล้วก็ช่วยกันนำเข้าระบบด้วยผมเชื่อว่ามันก็จะลดลงก็เห็นบางครั้งมีข่าวเหมือนกันแต่ว่าก็อยากว่าเวลาเสนอข่าวเสร็จปุ๊บช่วยบอกเราสักนิดนึงเราก็จะได้ช่วยนำเด็กหรือว่าคนที่มีความสีเหลืองสีแดงเข้าระบบ
อืม ๆ ๆ ครับ อืม ครับ อืม
นะครับ
ครับ ครับ คุณหมอมีบางท่านเสนอแบบนี้ครับว่า งั้นเราเปิดสายเพิ่มได้ไหมครับ ไม่เอาแค่ หนึ่งสามสามศูนย์ แต่ว่าเอาเบอร์ฉุกเฉินเบอร์อื่นๆมาร่วมด้วยช่วยกัน แล้วก็มันจะได้ทำให้การโทรศัพท์ หรือว่าการติดต่อกับเจ้าหน้าที่เนี่ย มันเร็วขึ้น แล้วทุกคนจะได้ไม่ตกหล่นอย่างเงี้ยครับ
ใช่ครับก็ตอนนี้เราก็พยายามทำอย่างนั้นโดยใช้หนึ่งสามสามศูนย์แล้วโอนเข้าไปตอนนี้อย่างเช่นทหารเนี่ยเราก็โอนไปทหารเพราะว่าถ้าเราบอกให้ทุกคนจำเบอร์เยอะนี่ทุกคนยังงงหมดดังนั้นถ้าท่านโทรมาหนึ่งสามสามศูนย์เราใช้โอนเข้าไปอย่างเช่นกทมเนี่ยท่านจะมีเบอร์เขตของท่านทุกเขตอยู่นะฮะถ้าท่านจำได้ท่านโทรไปก็ได้ถ้าโทรไม่ได้เราก็มาที่เราโอนอย่างทหารตอนนี้ที่ท่านมารับให้เราสองร้อย
อืม อ๋อ ครับ อืม
สามร้อยสายเนี่ยท่านไม่ได้เอาคนมานั่งที่เราแต่ท่านให้เราโอนหนึ่งสามสามศูนย์ไปเบอร์เข้าเข้าเบอร์ท่านเลยดังนั้น
อ๋อ ครับ
เราก็เลยไม่ไม่ได้จำเป็นต้องบอกทุกเบอร์แต่แม้ขณะนี้หน้างานท่านก็รับอยู่ดังนั้นจริงๆเนี่ยถ้าท่านรู้เบอร์ของหน่วยบริการรู้เบอร์ของเนี่ยกรุงเทพมหานครรู้เบอร์ของเขตท่านโทรไปที่นั่นเลยก็ได้ถ้าท่านถ้าของเราไม่ติดหรือในต่างจังหวัดท่านโทรไปสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดหรือโรงพยาบาลเลยก็ได้เราคิดว่าถ้าตรงนั้นเนี่ยรับบริการไปเลยก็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 ไม่ต่างกันเพราะระบบทั้งหมดเนี่ยข้างหลังบ้านนี่มันเชื่อมกันหมดอยู่แล้ว
ครับ อืม ครับ
ไม่ว่าท่านจะโทรไปที่ไหนเนี่ยมันก็เชื่อมกันหมดอยู่แล้วนะครับ
อืม ๆ ๆ คุณหมอครับ คือตอนนี้ไอ้เรื่องของเจอแจกจบเนี่ย ถ้าเราคิดเล่นๆว่าโมเดลในต่างประเทศ อย่างเช่นที่อังกฤษอย่างเงี้ยครับ ซึ่งสถานการณ์หรือว่าตัวเลขจำนวนคนใกล้เคียงกับเราเนี่ยนะฮะ คือเราเอาโมเดลของต่างประเทศมาปรับใช้กับเราได้ไหมฮะ หรือว่าเจอแจกจบก็คือเป็นโมเดลจากต่างประเทศเหมือนกันที่เขาทำแบบนั้น
จริงๆ <coughs> ของเราไม่เหมือนต่างประเทศต่างประเทศอาจจะเจอแล้วจบเลยไม่แจก
ครับ
ก็หมายความว่าเจอปุ๊บท่านป่วยปุ๊บท่านก็จบอยู่ที่บ้านท่านกักตัวไป
อา
หน่วยบริการไม่ลงไปดูอะไรเลยแต่ของเรายังแจกเพราะว่าการแจกคือว่ายังอยากให้คนไข้มาเจอหมอแล้วสี่สิบแปดชั่วโมงคุณหมอยังต้องโทรไปตามอีกซึ่งผมก็เรียนปรึกษาท่านอธิบดีกรมการแพทย์นะว่าท่านออกแบบอย่างเงี้ยหมายความว่าเรายังเป็นภาระงานเราเยอะนะแต่ด้วยความเป็นหมอเนี่ยบางทีท่านก็ห่วงคนไข้อ่ะสี่สิบแปดชั่วโมงก็ต้องโทรอีกเราก็เอาถ้าโทรอีกก็โทรอีกเพราะว่าแต่ต้องเรียนว่าการโทรกลับไปก็ยังเป็นภาระเราอยู่แต่ถ้าต่างประเทศอย่างที่คุณอ๊อฟยกตัวอย่างอังกฤษนี่ท่านเจอแล้วจบเลยนะท่านถ้าคุณเจอบวกคุณอยู่บ้านเลยถ้าคุณไม่มีอาการที่คุณคิดว่าจะเป็นอาการปอดบวมเช่นมีหอบมีเหนื่อยออกซิเจนต่ำคุณจะไม่ได้อะไรยกเว้นคุณก็ไปหายากินเองที่เป็นยาที่ทางร้านยาที่เขาเรียก over the counter พาราเซตามอลยาลดไข้ยาอะไรอย่างนี้หาซื้อกันเอาเอง
อ๋อ ครับ อืม อืม ครับ อืมๆ ครับ ตามอาการ อืม ครับ
ดังนั้นของเราเนี่ยต้องเรียนว่ามันอาจจะไม่รู้ดีกว่าหรือยังไงนะแต่รู้สึกเป็นห่วงคนไข้มากกว่าเดี๋ยวก็คงดูปรับสภาพอีกสักนิดหนึ่งว่าถ้าพี่น้องประชาชนรับได้ว่าจริงๆเจอแล้วบางทีถ้าเรามียาที่บ้านถ้าเราดูแลตัวเองได้เนี่ยมันก็จบได้เหมือนกันคือมันก็หายไปแต่ตอนนี้ผมเข้าใจว่าสังคมยังยังไม่รับตรงนี้ก็ผมเข้าใจว่าทางบริหารก็ยังมองอยู่ว่าเออยังคงประกาศแบบอังกฤษไม่ได้เจอแล้วจบไม่ได้
อืม ๆ อืมๆ ครับ ครับ อืม ครับ
ครับ
คืออันนี้เราอาจจะต้องทำความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนใหม่ไหมครับคุณหมอ เหมือนกับว่าก่อนหน้านี้ อะ อย่างปีที่แล้ว สถานการณ์ของเดลต้าเนี่ยมันน่ากลัวมันรุนแรง แล้วภาพที่เราเห็นเนี่ยมีคนเจ็บ คนป่วย คนเสียชีวิตข้างถนน ทั้งในไทยในต่างประเทศเองก็ดีเนี่ย แต่ว่าตอนนี้โอมิครอนมันทำให้ทุกอย่างมันเหมือนจะดีขึ้น ตรงนี้มันจะเป็นความยากลำบากของหน่วยงานหรือว่าสื่อไหมครับว่าในการทำความเข้าใจกับพี่น้องประชาชน
ใช่ใช่เป็นความยากครับผมเพราะว่าอย่างผมมาพูดเนี่ยก็ไม่ไม่มีเหตุที่ใครจะต้องเชื่อผมเพราะว่าคุณหมอจเด็จไม่ใช่เป็นคนที่เป็นความเชี่ยวชาญที่ทุกคนจะเชื่อคุณหมอจเด็จอาจจะเป็นเพียงแค่คนที่มาพูดแล้วเราก็เชื่ออะไรไม่ได้ท่านท่านก็อาจจะคิดอย่างนั้นแต่เราก็พยายามอธิบายด้วยเหตุด้วยผลผมผมจำได้ว่าตอนมกราเนี่ยมีสื่อสัมภาษณ์ผมก็บอกว่าถ้าดูสถิติเนี่ยโอมิครอนในต่างประเทศตั้งแต่แอฟริกาใต้จนกระทั่งยุโรปเนี่ยมันค่อนข้างบ่งบอกไปในทิศทางว่าไม่รุนแรง
อืม ครับ
แต่ตอนนั้นเนี่ยประเทศไทยเรายังประมาณครึ่งเดียวที่โอมิครอนอีกครึ่งหนึ่งเดลต้าแต่วันนี้
อืม
เก้าสิบเก้าจุดหกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็นโอมิครอนแล้ว แล้วมันก็พิสูจน์ว่าหลายท่านที่ท่านบ่นว่าไม่มีใครไปดูแลที่บ้านเนี่ยจริงๆท่านก็หายไปเองเหมือนกันเพียงแต่เสียโอกาสในการดูแลส่งอาหารส่งยาส่งเครื่องวัดออกซิเจนเท่านั้นเองแต่ว่าหายไหมนี่หายดังนั้น
อืม ๆ ครับ อืม
วันนี้อาจจะต้องเริ่มพูดให้พี่น้องประชาชนเริ่มเข้าใจมากขึ้นว่าอาจจะต้องยอมรับว่าพี่น้องอาจจะต้องดูแลตัวเองบ้างในบางกรณีถ้าท่านไม่ใช่กลุ่มเสี่ยง
อา
ไม่ว่าท่านจะได้วัคซีนครบสองเข็มแล้วไม่ใช่หกสิบปีขึ้นไปไม่ใช่มีโรคประจำตัวที่คุมไม่ได้ไม่ใช่คนอ้วนไม่ใช่คนท้องเนี่ยอันนี้ค่อนข้างมั่นใจว่าแม้จะไม่มีบริการอะไรเข้าไปแล้วท่านดูแลตัวเองกินน้ำอุ่นเยอะๆกินยาลดไข้อะไรนิดๆหน่อยๆก็อาจจะหายเองได้แต่ว่ามันอาจจะยากนิดนึงนะครับก็ที่คุณอ๊อฟถามว่าเราจะสื่อสารยังไงให้คนเชื่อเนี่ยจากเดิมที่ท่านเชื่อมาตลอดว่าเวลาพูดถึงคำว่าโควิด
ครับ อืม
สิบเก้า ปุ๊บ
มันน่ากลัว
มันมันมันน่ากลัวมากอันนี้ก็ก็เห็นด้วยแล้วก็เป็นความยากของของภาครัฐเหมือนกันที่จะสื่อสารนะครับ
เออ ครับ ๆ ถ้าอย่างงั้นคุณหมอครับ คือปัญหาตอนนี้มันเหมือนกับว่า คนที่ติดโควิดเนี่ย ทุกคนก็อยากจะโทร อยากจะติดต่อ อยากจะหาหมอกันหมด แล้วอย่างงั้นเราพอจะมีหนทางที่เอาเฉพาะคนที่อาการหนักได้ไหมครับ มันจะได้เคลียร์สายตรงนี้ หรือว่าทุกคนก็คงคิดว่าฉันหนักหมดหรือเปล่า ตรงนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันจะทำยังไงดีว่า
ถูกต้องผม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 จึงบอกว่าทำยังไงที่จะให้อย่างที่ทุกคนคิดเหมือนคุณออฟเลยครับว่าเอาคนที่หนักก่อนได้ไหมแต่เราไม่สามารถจะห้ามคนที่ไม่หนักบอกว่าคุณอย่าโทร
อา อืม
แต่นั้นเราต้องมีวิธีการจัดระบบว่าถ้าเรารู้ว่าไม่เข้าข่ายตอนนี้เรากำลังทำอีกระบบหนึ่งเป็น
อืม ๆ
ไอ วี อาร์ ให้คุณใส่ข้อมูลก่อนถ้าใส่ข้อมูลมันวิ่งมาปุ๊บคุณเป็นกลุ่มเสี่ยงว่าเราจะวิ่งเข้าโรงพยาบาลก่อนเลย
อา อา
เพราะว่ามัน มันก็เป็นอะไรที่เราพยายามเปลี่ยนตามสถานการณ์เรารู้นะฮะคิดแบบเดียวกับคุณออฟเลยว่าถ้าสายเขียวอเข้ามาแล้วเหลืองรออยู่คิวที่สิบอย่างเงี้ยไม่ได้สู้เราให้เขากดเลยว่าเขาเป็นคนที่อายุมากกว่าหกสิบกดเข้ามาปุ๊บมันจะขึ้นมาตรงปิ๊บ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 เนี่ยกำลังทำอยู่ก็ต้องให้โปรแกรมเมอร์เขามาช่วยทำว่าให้มันวิ่งมาที่น้องเราเลยได้ไหมว่าให้มันมีสายที่คล้ายๆกึ่งๆเร่งด่วนหน่อยสีเหลืองเนี่ยคุณคุณต้องรับตรงนี้ก่อนนะคุณคุณอาจจะต้องข้ามสายเขาเข้ามาเลยคือเทคโนโลยีมันคงไปได้แต่ว่าต้องเรียนว่าแต่ก่อนเราก็คิดไม่ถึงเราก็ไม่ค่อยคิดก็ต้องมีคนมาแนะนำเราเราก็พยายามปรับ
เออ ๆ ๆ ๆ เออ ใช่ไหมครับ เออ อ๋อ ครับ อื ม ๆ ๆ อา
คือเหมือนเราทำวิ่งไล่แก้ปัญหามันก็เลยช้าหน่อย แต่ถ้าเราคิดได้ก่อนทำก่อนเนี่ย
อืม
มันก็คงจะดูแล้ว smart กว่านี้
ควรจะดีกว่านี้
อ่ามันคงจะดีกว่านี้ใช่ใช่ก็อันนี้ก็ยอมรับแต่ว่าก็พยายามจะเอาคนกลุ่มเนี้ยหกสิบคนอ้วนคนอะไรถ้าติ๊กเข้ามาเบอร์นี้เบอร์นี้ปุ๊บเราวิ่งไปรับก่อนเลย
ครับๆ อืม ใช่ไหมครับ อืม
ถ้าทำอย่างนี้ได้เนี่ยอย่างน้อยอาจจะวุ่นวายหน่อยแต่เชื่อว่าคนเสียชีวิตจะลดลงคนเจ็บหนักจะลดลงเรารักษาเร็วหน่อยเนี่ยก็ยังพออธิบายต่อสังคมได้ว่าเราให้ priority ตรงนี้เนาะก็เป็นความเป็นธรรมอย่างหนึ่งของสังคมว่าอย่างเช่นเด็กเล็กโทรมาอย่างเงี้ยต้องวิ่งเข้าสายพิเศษเราเลย
อืม อืม
ก็ถ้าเราทำอย่างนั้นได้ก็เชื่อว่าอย่างน้อยอธิบายสังคมน่าจะพอรับกันได้ว่าเขาแซงคิวท่านหน่อยนะแต่ว่ามันเป็นความจำเป็นนะครับ
อา อืมๆ ครับ ๆ โอ้โฮ อันนี้เห็นด้วยเลยนะครับ สมมุติว่าโทร หนึ่งสามสามศูนย์ ถ้าเป็นกลุ่มเสี่ยง หกศูนย์แปด อะ กด หนึ่ง เป็นเด็กเล็กกด สอง รู้สึกว่าตัวเองไม่ไหวแล้ว ออกซิเจนตกต่ำกว่า เก้าสิบ กด สาม อะไรอย่างเงี้ย อันนี้ผมหวังใจว่า
ถูกถูกต้องฮะอันนี้เดี๋ยวเขาจะมีวิธีการกดนะเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้เราก็กำลังให้ทีมเขาดูอยู่วิธีการกดเพราะเรารู้ว่าเวลาเราบอกเบอร์ปุ๊บท่านก็จะกดตามนั้นแหละแต่เราจะมีวิธีการเดินโค้ดประมาณสัก
ระบบ อา ครับ
สี่ห้า อันนำแนะนำคล้ายๆเราโทรศัพท์ไปไปบัตรเครดิตนะฮะเขาจะกดว่าท่านมีเบอร์อะไรท่านมีอะไรถ้าเราเตรียมพร้อมไว้ปุ๊บเรากดปุ๊บมันจะวิ่งออกมาเลยว่าอันนี้เป็นกลุ่มเสี่ยงแล้วเรารีบรับก่อน
อาใช่ครับ
ก็ก็หวังว่าถ้าทำได้เสร็จเร็วนะครับก็ตรงนี้ก็จะแยกออกมาก็จะเป็นคล้ายๆเอาคนที่คาดว่าอาจจะมีเหลืองหรือแดงออกมาก่อนดีกว่านะครับ
อืม ๆ ครับ ครับ หวังว่าจะเร็วที่สุดนะครับ ทีนี้คุณหมอครับ คงต้องถามถึงเรื่องสงกรานต์ เพราะว่าช่วงวันสองวันที่ผ่านมาเนี่ย สบคเองพยายามจะสื่อสารตรงนี้ว่าอยากจะให้คนกลุ่มเสี่ยงเนี่ยมารับวัคซีนกันมากขึ้น เพราะว่าเดี๋ยวสงกรานต์ไม่ได้ห้ามนะ แล้วก็ปีนี้ก็จะจัดได้ด้วยเนี่ย
ครับ
ซึ่งยังไม่รู้ว่าจะจัดได้ในเลเวลไหนเนี่ยนะครับ แต่มีการพบปะของผู้สูงวัยของครอบครัวอยู่แล้ว คุณหมอประเมินเอาไว้ไหมฮะว่าสงกรานต์นี่มันจะทะลุแสนต่อวัน แล้วสายที่จะโทรเข้ามาเนี่ย ที่มัน เจ็ดหมื่น ต่อวันมันจะทุบสถิติไปอีกอะฮะ แล้วจะทำยังไงดี
ครับเราเราเราต้องประเมินทุกสถิติเลยครับเพราะสถิติทุกอย่างมีไว้ทำลายหมดเลยตอนแรกที่เดือนมกราเนี่ยผมก็คาดว่าสัก
อืม ครับ
สามหมื่น เมื่อเท่ากับ Data ก็ต้องยอมรับว่าคาดผิดเมื่อวันที่ขึ้นไป
อืม
ห้าหมื่น ยิ่งคาดผิดหนักเข้าไปอีกเมื่อขึ้นไป เจ็ดหมื่น ดังนั้นเมษาเนี่ยที่คุณน้อบอกว่าเตรียมไว้แสนหนึ่งเลยดีไหมเนี่ยผมคิดว่าดีครับผมเพราะถ้าไม่เตรียมไว้แสนหนึ่งแล้วเหลือเนี่ยมาว่าตอนนั้นมามาขาดเนี่ยจะโดนโอ้โหคงจะโดนกล่าวหาว่าเขาให้เวลาเตรียมตัวแล้วยังไม่เตรียมตัวอีกเพราะเราต้องยอมรับว่าสงกรานต์เนี่ย
ครับ อืม ครับ
คือผมผมคงไม่ต้องบอกว่าเท่าไหร่เอาเอาตามที่ท่านปลัดกระทรวงสาธารณสุขให้ฉากทัศน์ใหม่ดีกว่าว่าท่านบอกว่า
อืม ครับ
มันอาจจะถึงแสนถ้าเรามาตรการไม่ไม่ได้เข้มข้นแล้วถ้าฟังจากคุณออฟเล่าเนี่ยมาตรการเราก็ไม่ได้เข้มข้นนะครับเพราะว่าเราจะปล่อยให้มีการเดินทางกลับไปเยี่ยมคุณพ่อคุณแม่อะไรก็เรียกว่ามาตรการเราตั้งใจที่จะให้ไม่เข้มข้นเพราะรู้ว่าถ้าเข้มข้นเกินเนี่ยทุกอย่างมันจะเดินหน้าไม่ได้ดังนั้นเราต้องยอมรับสภาพกับจำนวนเคสที่จะสูงขึ้น
อืม
ดังนั้นผมคิดว่ามองในแง่ที่ถ้าเชื่อกระทรวงสาธารณสุขก็คือ ห้าหมื่น ถึงแสนนะครับผม แต่เวลาเราเตรียมการทำงานเนี่ยคงเตรียมแสนไว้ก่อนแต่ก็อยากให้พี่น้องสบายใจนะการเตรียมแล้วไม่ได้ใช้เนี่ยดีกว่าไม่ได้เตรียมไว้แล้วก็ขาดอีกโดนด่าอีกดังนั้น
ครับ อืม
คนโทรมาแสนหนึ่งเราก็เชื่อว่าสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะต้องเข้ามาสายเนี่ยเราต้องเตรียมคนอย่างต่ำที่จะรับสายถึงเกือบ สองพัน คน เพราะฉะนั้นเราก็ต้องตอนนี้หาใช้วิธีการคือหาอาสาสมัคร อาสาสมัครมาทำวันละชั่วโมงก็ได้ สองชั่วโมง สามชั่วโมง เราให้ค่าตอบแทนนิดหน่อย ให้ท่านสมัครเข้ามา
อืม
จริงๆวันนี้มีคนสมัครกับเรามาแล้วพันกว่าคน
ครับ
แต่บางวันคนทำมา สองชั่วโมง สามชั่วโมง เราก็รับหมด ก็ถือว่าท่านจะทำตรงไหนก็ได้ทั่วประเทศ
อ๋อ
ท่านทำอยู่ที่บ้านบ้านนอกท่านก็ได้ ท่านมีคอมพิวเตอร์ตัวหนึ่ง มีซิมการ์ดอันนึง เราให้ซิมท่านไปอันนึง ท่านก็รับได้แล้ว เราสอนท่านไม่เกิน สามชั่วโมง ท่านก็รับได้แล้ว เพียงแต่ว่าเราก็จะใช้ระบบนี้เข้ามา
อืม
เข้ามาช่วย เพราะฉะนั้นสงกรานต์จะเป็นวัด
ครับ
วัดประสิทธิภาพของเราอีกครั้งหนึ่ง ก็คิดว่าก็ ก็คงจะเตรียมนะครับ ต้องเตรียมไว้ถึง
ครับครับ
ตัวเลขในใจที่เป็นแสนก็คิดว่า ก็คิดว่าเราเตรียมไว้ก่อนนะครับ
คุณหมอถ้างั้นผมถามเพิ่มนิดนึง เมื่อกี้ที่คุณหมอบอกว่าอาสาสมัครเนี่ยยังรับมาได้เรื่อยๆในการรับโทรศัพท์หรือว่ารองรับคนป่วยที่เพิ่มมากขึ้น อันนี้สมมุติถ้ามีคนดูรายการ The Standard Now อยู่แล้วสนใจอยากจะมาช่วย ตรงนี้ต้องไปที่ไหนยังไงฮะ
เข้าไปในเว็บไซต์เราเลยครับ สแกน คิว อาร์ Code หรือโทรศัพท์เข้ามาเลย แล้วก็เรารับสมัครท่านมาทำวันละชั่วโมง
ครับ
สองชั่วโมงก็ได้ ได้ทั้งนั้น
อืม
คือเป็นจิตอาสาบางคน คนป่วยเคยป่วยแล้ว อาจจะมีจิตอาสาว่า เออ ทำบุญกับเพื่อน เอ่อ คนอื่นบ้าง เอามาทำให้เราสัก สองชั่วโมง สามชั่วโมง สองอาทิตย์ก็ได้ เดือนหนึ่งก็ได้ สามสี่ วันก็ได้ รับหมด ผู้พิการก็ได้นะฮะ
ครับ
อยู่บ้านเฉยๆ ไม่ได้ทำอะไร แล้วก็มีคอมพิวเตอร์
อืม
ก็ใช้เวลาสักชั่วโมงมารับให้เรา ต้อง ต้องเข้าใจนะ คนที่โทรแล้วไม่ติดเนี่ย แล้วเกิดความกังวลมากเนี่ย มันมีความกลัวความอะไรเยอะแยะเลย และถ้าเราเข้าไปช่วยเขาได้เนี่ย
อืม
ผมคิดว่าอันหนึ่งก็เป็นบุญกุศล เราก็คิดว่า
ครับ
แต่ท่าน ท่านมาเป็นอาสาสมัครเราก็มีค่าตอบแทนนิดๆหน่อยๆ เราก็ว่าไม่เยอะหรอก แต่ว่าเราอยากให้ตอนนี้ หนึ่งสามสามศูนย์ เนี่ย เป็นของทุกคนที่จะมาช่วยกันถ้าทำอย่างนี้ได้
อืมอืม
ผมเชื่อว่าแม้จะวุ่นวายโดนตำหนิบ้าง แต่วันหนึ่งเนี่ยคนก็เข้าใจเยอะ
ครับ
คือคนได้ประโยชน์มีจำนวนเยอะหนึ่ง ก็ ก็อาจจะไม่ได้พูดอะไร
อืม
แต่ว่าคนที่เสียประโยชน์เนี่ย ผมคิดว่าถ้าเราเข้าไปช่วยกันเนี่ยนะครับ เราเราใช้ระบบอาสาสมัครบ้างอะไร
ครับ
ผมยอมรับว่าเราไม่มีปัญญาที่จะไปรับคนมารับโทรศัพท์ เอ่อ เป็นแบบ เอ่อ ครับ รับมาเป็นเจ้าหน้าที่ไปจ่ายเป็นรายเดือนแล้ว
อืม
เราต้องขอร้องว่าช่วงนี้สัก สองสาม เดือน ขอ ขอให้มาช่วยกัน ได้เท่าไหร่เอาเท่านั้นครับ
ครับ
ไม่เป็นไร เรา เราก็ยินดีอย่างยิ่ง ท่านเข้าไปในเว็บไซต์เราสแกน
นี่ฮะ
คิว อาร์ Code โทรศัพท์เข้ามาตามที่ขึ้นบนจอนี้นะครับ ก็เข้าไปช่วยกันได้ครับผม
นี่นี่นี่
รับไม่จำกัดเลยนะครับ
ครับผม
รับจำนวนไม่จำกัดครับผม
ครับ ตามหน้าจอนะครับ คุณผู้ชมลองสแกน คิว อาร์ Code เข้าไป ถ้าเกิดว่าใครอยากจะร่วมเป็นอาสาสมัครช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในช่วงนี้นะครับ คุณหมอครับคำถามสุดท้ายแล้วครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยมีหลายท่านร้องเรียนเข้ามาเยอะ แล้วก็คอมเมนต์กันเข้ามานะครับว่า อ่า โทรไปแล้วไม่ติด สายหลุดบ้างตกหล่นเป็นจนหายแล้ว หรือว่าเป็นแล้วไม่รู้จะทำยังไง คุณหมอมีอะไรแนะนำไหมฮะสำหรับคนที่ติดโควิด อาการอาจจะไม่เยอะ เขาควรจะมียาอะไรที่ติดตัวไว้ที่บ้าน
ผมผมคิดว่าวันนี้เราต้อง
อย่างเงี้ยฮะ
เราต้องคิดเสมอแล้วว่าวันนี้ถ้าเกิดเราติดเราจะทำยังไง
อืม
อย่าไปรอวันที่ติดแล้วจะทำยังไงนะครับ ผมแนะนำว่า
อ่ะเตรียมไว้ก่อน
เราเตรียมไว้เลย เรา เราลองดูว่าในบ้านเราเนี่ยพอจะมีห้องที่เรากักตัวได้ไหม ถ้าแม้บ้านไม่เยอะแต่ว่ามีห้องเล็กๆที่เรากักตัวแล้วก็มีคนส่งข้าวส่งอาหารอย่างน้อยห้าวันให้เราได้ไหมถ้าได้เราอาจจะใช้ตรงนั้นเป็นที่ที่พักเตรียมยาจำเป็นอย่างเช่นพาราลดไข้ลดน้ำมูกลดไอ
ครับ อืม
และถ้าไม่ลำบากเกินไปเตรียมฟ้าทลายโจรไว้สักนิดหนึ่ง ตามสามเท่าของรักษาหวัดก็คือวันหนึ่งร้อยแปดสิบมิลลิกรัมเตรียมไว้ห้าวัน แล้วก็เตรียมยาพวกนี้ไว้ แล้วถ้าเราเกิดป่วยจริงๆแล้วเราไม่ใช่กลุ่มเสี่ยง เราก็เตรียมตัวเตรียมใจว่าเราอาจจะต้องรักษาตัวเราเองโดยที่ไม่มีหน่วยบริการไหนโทรกลับมาเลย นะครับแล้วเราก็ลองดูว่าด้วยยาที่เรามีอยู่อาหารที่เราพอมีเราอาจจะเตรียมอาหารแห้งอะไรไว้สักนิดหนึ่งอันนี้ผมพูดตามความที่ถ้าเป็นตัวผมก็จะทำอย่างนั้นนะครับเตรียมยาเตรียมอะไรแล้วก็เราดูแล้วในช่วงระหว่างถ้าเกิดเราเป็นจริงๆเราตรวจอาจจะตรวจด้วยตัวเองแล้วเป็นจริงๆตั้งสติให้ดีว่าโรคนี้วันนี้โอมิครอนเนี่ยถ้าเราได้วัคซีนมาแล้วไม่ใช่กลุ่มเสี่ยงเนี่ยมันหายด้วยตัวมันเองได้มันคล้ายๆไข้หวัด อันนั้นเราก็ลองปฏิบัติตัวในระหว่างที่เราโทรศัพท์ไปแอดไลน์กับสปสช.เข้าเว็บไซต์ แล้วก็ลองดูซิว่าถ้าอาการเรายังไม่เปลี่ยนแปลงโอเคแม้เราจะไม่ได้บริการที่เขา รับรับรับกับเราไว้ว่าจะต้องมีอาหารส่งมามีอะไรส่งมาแต่เราพอจะดูแลตัวเราเองได้เนี่ยเชื่อว่าไม่เกินสามวันห้าวันเนี่ยจริงๆมันก็หายเอง
ครับ
แต่ถ้าในสถานการณ์วันนั้นที่ระบบมันเริ่มเข้าที่เข้าทางมีหน่วยบริการโทรมาอย่างน้อยได้พูดคุยกับคุณหมอบ้างว่าโอเควันนี้เป็นอย่างไรแล้วก็เราพร้อมจะอยู่บ้านเราผมคิดว่าอันเนี้ย
อืม
จะทำให้ระบบมันไม่วุ่นวายมากนะแต่ถ้าเราเกิดวันนี้เราไม่เคยคิดมาก่อนว่าเราจะติดแล้วเราเกิดติดขึ้นมาแล้วเราก็เอาแต่โทรโทรโทรโดยที่ลืมนึกไปว่า โทรไป สามสี่ วันอาการเรายังไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรเลยแม้กระทั่งเราบอกว่าเราไม่ได้รับบริการเราก็หายไปแล้วด้วย ซึ่งอันนี้ผมว่าต้องคิดถึงจุดนั้นแล้วที่คุณอ๊อฟบอกว่าอังกฤษเขาเจอแล้วจบเลย
ครับ
เราก็อาจจะคิดสถานการณ์นั้นก่อนว่าด้วยแม้ระบบและระบบบริการของไทยที่อยากจะทำดีที่สุดแต่เชื่อว่าเมื่อถึงจำนวนวันหนึ่งเกิน
อืม
ห้าหมื่น ขึ้นมาเนี่ย เราจะไว้ใจไม่ได้หรอกครับว่าระบบจะดูแลเราได้เราต้องเตรียมตรงนั้นไว้ก่อนก็นี้เป็นคำแนะนำเพื่อเผื่อไว้ก่อนนะครับไม่อยากให้เกิดขึ้นแต่ว่าเอายอมรับความจริงว่า
ครับ
แม้ระบบถ้ามันทำไม่ได้จริงๆเนี่ยเรายังดูแลตัวเราเองได้แต่ถ้าเกิดเราเป็นเหตุฉุกเฉินหรืออะไรเนี่ย ทุกช่องทางเราต้องต้องต้องสื่อสารเข้าไปเนี่ยถ้าเป็นกลุ่มเสี่ยงด้วยอะไรด้วยเนี่ยเราเชื่อว่าถ้าเรารู้เราจะรีบมาดูแลหรือพาท่านเข้าระบบให้เร็วที่สุดครับ
อืม ครับ ครับ สุดท้ายครับก็ขอบคุณคุณหมอนะครับที่วันนี้มาให้ข้อมูลนะครับ แล้วก็หวังใจว่า หนึ่งสามสามศูนย์ จะรองรับคนได้มากกว่านี้ รวมไปถึงระบบที่วันนี้เราคุยกันนะฮะว่าถ้ากลุ่มเสี่ยงเด็กเล็กกดนี้นี้นี้จะได้ทางด่วนลัดไปเลย วันนี้ขอบพระคุณคุณหมอนะครับโอกาสหน้าคุยกันใหม่ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับคุณอ๊อฟครับสวัสดีครับ